เอาครับพี่น้องครับสำหรับแปลงนี้ครับเป็นแปลงสุดท้ายนะครับผมของฤดูกาลเนาะ หลังจากที่เมื่อวานทีมงานเฮาครับผมนี่ ได้ทำการตัดพันธุ์ปนนะครับผมนี่เห็นบ่นี่ เอามากองไว้ทั้งคันแท่หน้าครับผมนี่สำหรับให้เป็ดให้ไก่ครับผม สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ มีชื่อสายพันธุ์ว่า C75 ครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเป็นตาสอนให้ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ เอาให้พี่น้องปองปายนะครับได้เบิ่งนำกันครับผมปาด C75 แปลงสุดท้ายครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มาแล้วครับผมจากทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่า แฮปปี้การเกษตร แชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับผมพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมนี่ พาพี่พาน้องนะครับมาอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผม สำหรับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงข้าว ที่เป็นแปลงสุดท้ายนะครับ ของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมที่มีชื่อว่า C75 ของเรานะครับผม ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันครับผมนี่ สำหรับตอนนี้บุ้ยเบิ่งหมากครับผมพี่น้องครับนี่ เป็นตะสอนให้ครับและก็ตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุของข้าวได้80วันแล้วครับผมซึ่งอันที่จริงแล้วข้าวสายพันธุ์นี้70ถึง75วันก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับแต่ว่า เฮาอยากเส ข้าวของเฮานะครับผมนี่เนาะ ให้ได้แก่สุกเต็มที่นะครับ พร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องพ้องปายนะครับผม ในฤดูกาลนาปังในรอบนี้นะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมสำหรับแปลงข้าวแปลงสุดท้าย ของข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า C75 ของเราครับผม สำหรับวันนี้ครับเช้าวันเสาร์ที่23 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม อย่างที่ผมได้บอกจากกับพี่กับน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเมื่อวานนี้ ทีมงานแฮปปี้ของเรา ได้กระทำการตัดพันธุ์ปนนะครับผมนี่ ที่เขามีลักษณะเขาบ่แม่นสายพันธุ์ของ C75 นะครับที่มีลักษณะสูงๆแน่ นะครับผมที่มีลักษณะเมล็ดบ่คือกันแน่นี่ ทีมงานแฮปปี้เฮา ก็จัดการออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็เสียวไปให้เป็ดให้ไก่ต่างๆต่อไปนะครับผมนี่เนาะ เอาบาดที่นี่เฮามาเบิ่งแปลงสุดท้ายของเฮาครับผม ซึ่งตอนนี้ก็โอ้อายุได้80มื้อแล้วครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนหลายก็ แก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เอาให้พี่ให้น้องเบิ่ง หมากเบิ่งห่วงไปกันเลยครับผมตอนนี้ เอาเริ่มจากตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ลักษณะหมากลักษณะฮวงนะครับ ของ C75 ของเรานะครับ เป็นข้าวที่มีลักษณะเม็ดใหญ่ พอสมควรนะครับผมนี่เนาะ คันเบ้าถึงนี่ สูสีกับ 5451 ครับ เม็ดบ่น้อยเด้ครับผมพี่น้องครับนี่เม็ดบ่น้อยเด้ นี่เม็ดบ่น้อยเด้ สูสีกับ 5451 นะครับผมลักษณะของรวงเนาะ ข้าวนี่มีลักษณะต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแล้วก็ การแตกกอนี้ไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่า เป็นข้าวที่มีอายุสั้นนะครับแต่ว่าเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ เลี้ยวไปทางไหนนี่มีแต่ฮวงอ้อยต้อยนะครับผมเห็นนี่นะครับ เบิ้งลักษณะของหมากลักษณะของฮวงครับพี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องปองปายนะครับได้เบิ้งร่องกลางขีตะโลกครับผมนี่เห็นบ่ เป่งน้ำออกคักแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่เอาให้พี่น้องปองไปนะครับได้เบิ้งกันครับผม สำหรับข้าวแปลงสุดท้ายนะครับของ C75 ของเราครับผมนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด ประมาณ 5 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ5 ไร่นี่ย่างต่ำนี่ก็สิได้ประมาณจัก5 ตันนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา จะได้ฝากพี่ฝากน้องครับสิทำการเกี่ยวในวันนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับผม ที่อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับที่มีชื่อว่า C75 นะครับ เป็นข้าวเจ้านาปังที่มีอายุสั้นที่สุดในประเทศไทยนะครับผมนี่เนาะ ก็สามารถประสานมาได้นะครับที่ 3 หมายเลขโทรศัพท์ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ และก็ 065 ครับ 049 5999 นะครับเอาจังได้ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม สำหรับ C75 ของเรานะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงตัวนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับพี่น้องครับนี่ฮวง และก็เมล็ดของ C75 ของเรานะครับผม